สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราใช้เวลาปลูกมะละกอหลายเดือนนะคะ แปด เดือนนะคะ มะละกอนะคะ แปด เดือน แต่พี่อ้อยใช้เวลาเด็ด แค่เสี้ยววินาทีนะคะ คือเขาสุกมากแล้วค่ะ ถ้าหากจะทิ้งไว้นะคะ เพื่อให้เขาหล่นร่วงไป เราก็จะไม่ได้กินเนื้อนะคะ ถ้าหากเราจะกินเนื้อ เราก็ต้องเด็ดก่อนนะคะ เขาเรียกว่าเอามาบ่มไว้สัก สองสาม วันนะคะ มันก็จะสุกมาก นี่ค่ะ แก่จัดเลยนะคะ <laughs> นี่ ชื่นใจค่ะ ต้นนี้เป็นลูกที่สองนะคะ ที่เขาสุก ลูกนี้เป็นลูกที่สองนะคะ ลูกแรกเนี่ยเราเอาไว้ทำพันธุ์แล้วค่ะ นะคะ แล้วลูกนี้เราก็คงจะเอาไว้ทำพันธุ์ จะถามว่ามะละกอหวานเจี๊ยบไหม <laughs> มันก็ไม่ได้หวานเจี๊ยบนะคะ มะละกอนะคะ มันก็หวานอ่อนๆนวลๆนั่นแหละค่ะ หวานตามที่เขา เขาก็มีรสชาติของมะละกอนะคะ มีรสชาติที่ดี ถามว่า โอ้โหตายละ แค่มะละกอลูกเดียว ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะทำหรือเซลฟี่ไปใน YouTube โดยไม่จำเป็นหรอกว่าสิ่งนั้นน่ะ มันจะเลิศเลอ perfect นะคะ มันไม่จำเป็นนะคะ เราเองเราจะทำอะไรก็ได้นะคะ คิดเราให้มันเป็นเรื่องขึ้นมานะ ดูแต่ต้นโหระพานี่สิ เนี่ยสวยงามค่ะนะคะ นี่ค่ะ ออกดอกนะคะ อันนี้ก็จะไว้ทำพันธุ์นะคะ คือตั้งใจจะเอาไว้ทำพันธุ์เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ พี่อ้อยปลูกอะไรช่วงนี้รู้สึกจะมือเย็นนะคะ แม้ว่าแดดจะร้อนจัดนะ ก็งามงามนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ พี่มีต้นไม้เพียงไม่กี่ต้น แต่พี่ก็รักต้นไม้มากๆนะคะ รักมาก ไม่ว่าจะปลูกอะไร มันขึ้นไปหมด แล้วมันก็ดีไปหมดนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะปลูกต้นไม้อะไรก็ดีก็งามไปหมดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นที่สองหรือที่สาม อันนี้ค่ะ ต้นที่สามนะคะ แต่สูงกว่า นี่ค่ะ วันก่อนก็เด็ดให้หลานไปนะคะ อันนี้ลูกนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเด็ดวันเสาร์นี้นะคะ เนี่ยสุกแล้วค่ะ เด็ดวันเสาร์ อืม นะ วิดีโอนี้ไม่ค่อยสวยเลยนะคะ รู้สึกจะงุ่มง่ามซุ่มซ่ามไปยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ตัดต่อก็ไม่เป็นด้วย มีมดแดงมดคันไฟ กัดนะคะ สองสามตัว แต่ไม่เป็นไรอภัยให้เขาไปเถอะ เพราะเขาก็ไม่ได้มีอะไรกินเขาคงจะกินเท้าเรานั่นแหละ <laughs> เออ นี่ค่ะ เจลฟี่ต้นหม่อนกำลังงามนะคะ ยอดงามงาม ยอดหม่อนนี่แกงนะแกงได้นะคะแกงจืดก็ได้ค่ะต้มยำก็ได้นะคะ ยอดนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะยอดงามงาม กำลังทอดยอดงามอ่อนๆนะนี่ค่ะ อือฮึ ก็จะมีลูกติดอยู่เยอะแยะเลยนะคะ ลูกหม่อนนะคะนี่ค่ะ ค่ะ อืม สวยงามไปตามท้องเรื่องนะคะ ตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ ห้าโมงเย็น ห้าโมงตอนเย็นๆนะคะก็ไม่มีอะไรพี่อ้อยก็ ร้อนมากวันนี้ก็ลงมาอาบน้ำตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ดูลูกค้าดูดวงไปให้สองท่านนะคะ ก็สบายๆค่ะวันนี้ค่าอาหารแมวหมาก็ได้แล้วนะคะ อืม ดีใจค่ะได้มะละกอมาอีกลูกหนึ่งแล้วอู้ดีใจจังเลย อือฮึ นี่ค่ะ พรุ่งนี้มะรืนค่ะมะรืนจะได้กินแล้วค่ะนะคะ ก็คงจะสุกเต็มที่ต้องบ่มค่ะถ้าไม่บ่มถ้าหากปล่อยให้ร่วงนะคะ นะปล่อยให้ร่วงนะลูกมันก็จะเน่าเปื่อยไปแล้วก็ได้แต่เม็ด เราเอาลูกเข้ามาแล้วก็ได้กินด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นผลงานของเราเองนะคะ ดีใจค่ะ เอาละ แค่นี้นะคะในสวนของเรานะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นความสุขของคนที่ทำได้ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดติดตามอย่าลืม ซับสไครบ์ กริ๊งกริ๊งที่กระดิ่งนะคะ <laughs> พี่อ้อยขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณมากค่ะ